สวัสดีแฟนเพจ Facebook นะคะ สวัสดีแฟน YouTube นะคะ วันนี้รอบบ่ายนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ มีจัดส่งรถรุ่นใหญ่ของเรานะคะ อันนี้เลยนะคะคูโบต้า M9540 นะคะ รถจากร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ปรับสภาพสวยๆนะคะ ในราคานี้เลย 950,000 บาทนะคะ ลูกค้าซื้อเป็นเงินดาวน์นะคะ อุปกรณ์แถมให้ 2 ชิ้นนะคะ เป็นใบดันดินหน้านะคะ แล้วก็เป็นผานคูณ7นะคะ คันนี้ 950,000 บาทนะคะ ลูกค้าดาวน์มาที่ 500,000 บาทนะคะ พี่บิ๊ก M9540 นะคะ คันนี้รถจดทะเบียนใช้ปี 2560 นะคะ ตรวจเช็คให้แล้วรอบคันนะคะ แล้วเราก็ยังมีบริการ หลังการขายนะคะ รับประกันหลังการขายด้วยนะคะ
ล็อกได้บ่ ล็อกเบรกได้บ่ ล็อกเบรกได้บ่
เรามาดูนะคะว่าคันนี้เราแถมอะไรให้บ้างนะคะ ในราคานี้ ราคาที่ 950,000 บาทนะคะ เราตรวจเช็คให้แล้วนะคะ รอบคันนะคะ ติดหลังคาใหม่ให้ด้วยนะคะ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้รอบคันเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลว แล้วเราก็ยังมีบริการรับประกันหลังการขายนะคะ แล้วก็จะส่งฟรีให้ด้วยนะคะ อันนี้จะส่งปลายทางที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ บริการจัดส่งฟรีถึงบ้านนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สนใจให้รีบโทรรีบจองได้เลยนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 094 264 0798 ค่ะ 080 092 4292 ค่ะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ